โอ้ คือได้มาเที่ยวห้างเลยว่า
สวัสดีค่ะ
ซื้ออิหยัง
ชื่อพวกนี้
โอ้ ซื้อพวกนี้ ซื้อพวกเครื่องปรุง
อีหลาเอาใส่เองเลยเอามาม่าอยากกินมาม่า
โอ้ อยากกินมาม่า เอาอยู่บ่
มาม่าเด็กหน่อย
ฮะ
มาม่าเด็กหน่อย
อยู่ไสเหรอ มาพี่น้อง มาซื้อของ ซื้อของไปเครื่องปรุง ไปเฮ็ดไส้กรอกครับผม
มาม่าเด็กหน่อยมันอยู่ตรง
อืมพานี่นี่วันหยุด มาซื้อของไปเตรียมไว้ อืม เครื่องครัว
ตัดตัดตัดโอเค
นี่นะ
เอาแค่นั้น
อ๋อไปหมดหลายเดียว
ซื้อเครื่องใช้เครื่องซอยพี่น้อง ชูรสน้ำปลาซีอิ๊วขาวน้ำมัน
ป้า
อืม
ออก
อืม เป็นเบบี
พอแล้ว
พอแล้วพี่น้อง <laughs>
ดูในที่ไหน
โอ้จะไปซื้อตามเขาไม่ได้หรอกมันแพง
อยู่ไหน ไม่มีตังค์นะ โอ
อ้ยากได้
ได้อันไหนโอ้ยแพง
มันได้อะไร ช็อกโกแลตวู
อยากได้
มันไม่ มันกินไม่ได้ เป็นเด็ก
อยากได้หนูชอบโอ้เอาสาลาย
เอาสไลด์ให้แกเนี่ย
อันไหนนี่เหรอ
นี่เท่าแก่น้อยนี่ อันนี้เป็นช่อง กินหมดนะ มาช้อปปิ้งพี่น้อง หาซื้อน้ำปูน้ำปลา อย่างน้ำตาล
เจ๊
อืม
เอาเห็ดมาใหม่บ่
อืม น้ำตาล นี่มิตรผล มิตรผลกับน้ำตาลตัว นี่ดิ น้ำตาลทรายเห็นปะ
เอาเห็ดมาแบบใหม่บ่
อืม ใส่กาแฟใส่หยัง ไป ไปก่อนพี่น้อง หาซื้อของ สวัสดีครับ นี่นี่มีแปรงสีฟันแล้วเหรอ อยู่โรงเรียน ซื้อให้ใหม่แล้วใช่ไหม
อยากได้แก้วใหม่
หืม
อยากได้แก้วใหม่
พ่อเอาไปไหน
ใช่ไม่อยากได้อ่ะ
แปรงสักทีไหมฟันอ่ะ
แปรงอยู่โรงเรียนแปรงทุกมือ โอ้ซื้ออัน
หนูไม่ชอบอันนู้น
ไหน
มันเอาของผู้หญิงหนูเป็นผู้หญิงหนูไม่ใช่ผู้ชายนะ
ซื้อแป้งซื้อแป้งพี่น้อง
เอาสีเลย
เอาสีนี้
จักบาท
เจ็ดสิบสองคน
ปาดไปพอแล้วกลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้านไป
ไปไป
เอาแค่นี้แหละ
แค่นี้แหละไม่มีตังค์จ่ายเนี่ยไป <laughs> เออโอเคถ้าพี่น้องพากลับบ้านละแห่งเลาะแห่งมีแต่แนวอยากได้เด้อนี่นี่มันเดียว
ไป ทาขี้ตะแลนะ
ฮะ
ซื้อแนวทาขี้ตะแล
อันนั้นแค่
ไปเดินทางกลับบ้านครับ
เด็ก แป้ง
ซื้อโคโลนแนวทาขีตะแลก่อน
แป้งเด็ก
ไป
บรรยากาศครับผม
แป้งเด็ก
ช้อปปิ้ง
แป้งทั้งหมดแล้ว
ซื้อเจ็ดสิบเก้าบาทนี่ละ
ส่วนเนี่ยเก็บใส่เก็บใส่ป่านว่าแม่มีเงิน ไปไปเรื่อยๆไปหลายบาทเลยเด้นี่ ว่ามีเงินจ่ายเขาได้ขนขึ้นเด้ ไปเดินทางกลับบ้านกัน ไป เดินทางกลับบ้านพี่น้อง หมดแล้ว เจ็ดแปดร้อยพุ่นนะ <laughs> โอ้ เท่ใช่ปะ มีซาเล้งมาพร้อมมาเนี่ย มาเที่ยวห้างบิ๊กซีมัน อุ้ยเท่ใช่ปะ มาเที่ยวห้างบิ๊กซีขี่ซาเล้งมาไหม อุ้ย ไปเดินทางกลับบ้านพี่น้อง
นี่นี่
ค่ะ
ไปไหนมาคะ
ไปบิ๊กซีมาค่ะได้ของด้วยค่ะ
ได้อะไร
ได้แปรงสีฟันแล้วก็ได้ขนมหนูทุกอย่างเลยค่ะ
ตอนนี้จะไปไหน
กลับบ้านค่ะ
รถวิ่งเร็วจังเลย พานี่นี่มาซื้อของพี่น้องจ๋า ทางกลับบ้าน โมเมนต์ทางกลับบ้านออกมากลับรถ รถก็เร็วเร็ว
แม่ บ้านหนูเห็นโฟกัสหญิงกับปาร์ตี้กันอยู่อยู่ตรงหนูตรงไม้อะโฟกัส ตอนหนูปาร์ตี้กันอยู่แถวอยู่แถวต้นไม้กันน่ะหนู หนูไม่ชอบ ปาร์ตี้เลย
เออ
หนูไม่เคยปาร์ตี้
อะไรนะ
อยากกินทุเรียน
ฮะ
อยากกินทุเรียน
อะไรพูดดีๆ
อยากกินทุเรียน
อยากกินทุเรียน
ไม่มีตัง
ทุเรียนอยู่ไหนแล้ว
ไม่มีตัง
อยากกินแต่แนวแพงๆ
อยู่ใกล้
อยู่ไกลๆก็ไม่มีตังค์
ๆ
เอาไว้เอาไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่มีตังค์เดี๋ยวแม่ซื้อให้กิน
เอาไว้แม่ขายของได้ก่อน
หิวข้าวอยากกินข้าวอยู่ร้านนั้น
ธรรมชาติ เกงในใครหมด เดี๋ยวแม่มีตังค์เดี๋ยวแม่ซื้อให้กิน
อยากได้สระน้ำอ่ะ อยาก
นี่ กลับบ้านพี่น้องเดี๋ยวไปจ่ายค่านี่ก่อน จ่ายค่ารถมอไซค์ สิเดินทางกลับบ้านไปยัดไส้กรอกไปขายมื้ออื่น พาชมวิว พาชมวิวในเสลภูมิ ที่ไปยัดไส้กรอกไว้ขายมื้ออื่นเพราะว่ามื้ออื่นมันมีเลือกตั้งก็ใช่ตาหน่อยมาขาย ให้ตาหน่อยมาตั้งร้านขาย เนี่ยกันนี่นี่ก็ที่ อยู่บ้าน งัดไปทำมาขายมือรุ่น ชีวิตประจำวันไม่มีอะไรเรื่องจ้ะพี่น้องจ๋าเฮ็ดงานอยู่บ้านกินข้าว กินข้าวเฮ็ดงานกลับบ้านอยู่ทีละจ้ะ ชีวิตในแต่ละวัน บ่เฮ็ดก็บ่มีกินเนาะพี่น้องเนาะขนาดเฮ็ดอยู่ปานนี้ก็ยังบ่ทัน ก็จะมีร้านขายเสื้อผงเสื้อผ้า
เรื่องหมูเด้ง
เสื้อหมูเด้งร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายเสื้อผ้า โอ้ตัวนี้ก็ใหญ่เนาะ
นั่นนะเมื่อกี้หนูเห็นเสื้อหมูเด้ง
เหรอ
ใช่
ร้านขายมอไซค์ นี่ก็ธนาคารประกันชีวิต ไปพี่น้องเดี๋ยวเพชรจ่ายค่างวดรถก่อนจากเขา ค่ารถมอไซค์ก่อนจากเขาเนาะจ้าคลิปนี้ก็ พาพี่น้องมานี่ละมาซื้อของมาเฮ็ดธุระต่างๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
ดู